สวัสดีจ้า กลับมาพบกับแม่แสบอีกเช่นเคย วันนี้แม่แสบมีเมนูมานำเสนอทุกคน วันนี้เราจะมาทำเมนูไข่ตุ๋น และนี่ก็เป็นไข่ที่แม่แสบเตรียมไว้ วันนี้จะใส่ไข่ไก่4ฟอง ตามด้วยหมู อันนี้แม่แสบรวนสุกเรียบร้อยแล้ว ใส่เพื่อสำหรับแต่งหน้า และแครอทหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆ หั่นตามชอบเลยจ้า ตามด้วยต้นหอมแสบจะใช้ในส่วนของใบที่เป็นสีเขียว เพื่อเวลาที่เราแต่งหน้าจะทำให้ไข่ตุ๋นของเราสวย และส่วนผสมอย่างอื่นอีกก็คือรสดี ตามด้วยซีอิ๊วขาว และวันนี้แสบจะใช้ถ้วยอลูมิเนียมแบบนี้ทำไข่ตุ๋น เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมว่าไข่ตุ๋นของแม่แสบจะเป็นแบบไหน ขั้นตอนแรกแสบก็จะตอกไข่ทั้งหมด4ฟองใส่ภาชนะ หลังจากนั้นก็ตีไข่ให้เข้ากัน อัตราส่วนที่แสบจะทำวันนี้ ไข่1ส่วนต่อน้ำ2ส่วน เดี๋ยวแสบจะตวงไข่ให้ดูนะคะ หลังจากนั้นก็มาร์กไว้ว่าไข่เรามีขนาดปริมาณเท่าใด หลังจากนั้นก็เทไข่ใส่ภาชนะคืน เราจะมาตวงน้ำ อัตราส่วนแรกเทใส่ไข่ลงไปเลย อัตราส่วนที่2เทใส่ไปเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปเราก็มาตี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 คนส่วนผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็เติมผงปรุงรสรสดีลงไปเลย ตามด้วยซีอิ๊วขาว คนส่วนผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนต่อไปก็นำมากรอง สาเหตุที่ต้องกรองเพราะหน้าไข่ของเราจะเนียน แสบจะกรองประมาณ2ครั้งนะจ๊ะ ถ้ามีเศษฟองอยู่ก็ตักออกได้เลยจ้า เพราะเวลาเรานึ่งจะได้ไม่เป็นฟองอากาศเนาะ ต่อไปก็มาเรียงถ้วยนะจ๊ะ รู้สึกว่าถ้วยที่แสบเรียงจะเยอะไป เดี๋ยวแสบจะนึ่งแค่4ถ้วยก่อน สูตรนี้จะได้ประมาณ7ถ้วย พอน้ำเดือดแล้วเราก็นำไข่มาตั้งไว้เลย ใช้ไฟที่อ่อนที่สุดเลยนะจ๊ะ แสบจะใช้เวลานึ่งประมาณ10นาที และแล้วไข่ตุ๋นของแม่แสบก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ วิธีการตรวจเช็คก็ใช้ไม้แหลมจิ้มไปตรงกลาง ถ้าไม่มีน้ำส่วนขึ้นแสดงว่าไข่ของเราใช้ได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปแสบขอแต่งหน้า ไข่ตุ๋นให้มีความสวยงามน่ารับประทาน แสบก็จะใส่หมูสับลงไป ตามด้วยต้นหอม แสบจะใช้ในส่วนของใบ และเพิ่มสีสัน แสบก็จะใส่แครอทโรยไปด้วย น่าทานมากๆเลยทุกคน ไข่ตุ๋นทรงเครื่องของแสบ เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะจ๊ะ หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จแล้วแสบขอนึ่งต่ออีกสัก2 นาทีปิดฝาไว้ ข้อสำคัญและข้อควรระวังเวลานึ่ง ให้ใช้ไฟอ่อนที่สุดเลย ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น่าทานมากๆเลยทุกคน ตอนนี้ก็หยิบใส่ภาชนะได้เลย เดี๋ยวแสบจะให้ดูว่าไข่ของแสบมีความเด้งและหน้าเนียนขนาดไหน ไข่ของเรามีความเด้งมากทุกคน หน้าเนียนมากเลย เวลาที่เรานึ่งควรใช้ไฟอ่อนที่สุดเลย ถ้าเราใช้ไฟแรงจะทำให้หน้าเราฟูและเป็นรูพรุนๆ ไม่สวยงาม เนื้อเด้งมากเลยทุกคน
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวิธีการทำไข่ตุ๋นของแม่แสบนะคะหน้าเนียนมากเลยทุกคนวันนี้แม่แสบทำไข่ตุ๋นทรงเครื่องเนาะก็ตามนี้เลยนะคะ ที่แม่แสบให้ดูนะคะ เด้งมากเลยทุกคน ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับทุกคนแม่แสบฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่แสบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ